การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจับมือกระทรวงแรงงานเสริมแกร่งบุคลากรอุตสาหกรรมท่องเที่ยวขานรับ IGNITE TOURISM THAILAND เดินหน้าในการยกระดับเสริมสร้างทักษะแก่บุคลากรในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกันค่ะ โดยล่าสุดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้ผนึกกำลังกระทรวงแรงงานและสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แถลงข่าวเปิดกิจกรรม IGNITE TOURISM THailand ที เอ ที Skill Factory โดยงานจะมีขึ้นในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายนนี้ ณ โรงแรมแอมบาสเดอร์ โดยภายในงานได้รับเกียรติจากนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมด้วยนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายชำนาญศรีสวัสดิ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมในงานแถลงข่าวค่ะสำหรับการจัดงานในครั้งนี้จะเป็นการยกระดับแรงงานอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในการขับเคลื่อนนโยบาย IGNITE TOURISM THailand ที่มุ่งเน้นให้ประเทศไทยเป็น Tourism Hub การพัฒนาบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในการสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวกันค่ะ เมื่อมีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นส่งผลให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้หมุนเวียนในเศรษฐกิจ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้มีการเชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่มีประสบการณ์เฉพาะด้านมาให้ความรู้ โดยคาดว่าตลอดการจัดงานจะมีผู้สนใจเข้าร่วมกว่า สามร้อย คน โดยผู้ที่สนใจเข้ารับการอบรมในกิจกรรมครั้งนี้ สามารถสมัครได้ค่ะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ จำกัดจำนวน สามร้อย คน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายกันค่ะ ผ่านทางเว็บไซต์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกันค่ะ
แผนงานโครงการทั้งหลายนั้นจะสำเร็จได้ ผมว่าอยู่ที่คนนะครับ คนนั้นจะทำให้ทุกสิ่งอย่างสำเร็จนะครับ แล้วสิ่งสำคัญคือเราจะพัฒนาคนให้เป็นคนเก่งนะครับ แล้วก็มีจิตใจที่ดีงามนะครับ นั่นก็คือเราจะให้มีจิตในการต้อนรับนะครับ การอำนวยความสะดวก รวมไปถึงเจ้าหน้าที่อื่นๆที่เกี่ยวข้องในด้านของการรักษาความปลอดภัยนะครับ ในสามด้านนี้นะครับ ก็จะจะส่งเสริมให้ เป้าหมายรัฐบาลที่ที่เราจะต้องจัดหารายได้ สามจุดห้า ล้านล้านนั้น สำเร็จได้นะครับ
ครับต้องยอมรับว่าการท่องเที่ยวคือการแปรรูปประสบการณ์ส่งออก ฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำให้ประสบการณ์ท่องเที่ยวที่ดีก็คือ แรงงานภาคท่องเที่ยวนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถามว่าคนท่องเที่ยวเรานะจ่ายค่าแรงเนี่ย per skill อยู่แล้วนะครับ บางตำแหน่งหนึ่ง สองพัน บาทอย่างเช่นมัคคุเทศก์นะครับ สี่ร้อย บาทมีปัญหาไหมท่องเที่ยวไม่มีปัญหาแต่อยากจะขอร้องไปยังรัฐบาลว่าช่วย up skill reskill พวกเราหน่อย ซึ่งท่านรัฐมนตรีมาแถลงข่าวดีพวกเราฟังแล้วต่อไปเนี่ยคนท่องเที่ยวจะได้นะครับ <coughs> เรียนรู้นะครับ ตรงจุดนะครับประโยชน์กันดีๆนะครับ ที่อยากให้เขา ช่วยงานการท่องเที่ยวสร้างความประทับใจลูกค้าที่มาเยือนได้ Customer Journey สำคัญที่สุดครับ ฉะนั้นการ up skill re skill ทุกแผนกทุกสาขาอาชีพของคนท่องเที่ยวสำคัญมากๆ เป็นการติดอาวุธทางปัญญา เอส เอ็ม อี พวกเราเนี่ยแข่งกันได้ครับ
กระทรวงแรงงานเราเนี่ยมีหน้าที่นะครับ ในการที่จะทำอย่างไรก็ได้ ที่จะ ทำให้ คนที่เข้ามาทำงานในภาคการท่องเที่ยวเนี่ยมีความรู้มีความสามารถเพิ่มขึ้น ซึ่งจากการที่เราจะต้องเพิ่มความสามารถตรงนั้น ตัวผมเองก็ได้ประกาศไปแล้วนะครับว่า เราจะต้องมีการประกาศขึ้นค่าแรงที่ สี่ร้อย บาท ในเบื้องต้น ซึ่งวันนี้ก็น่าจะเป็นการไขข้อข้องใจนะครับว่าทำไมเราถึงต้องมีความจำเป็นในการที่จะประกาศขึ้นค่าแรงที่ สี่ร้อย บาท และทำไมต้องมาขึ้นในภาคการท่องเที่ยวก่อน ภาคธุรกิจอื่น นี่ก็คือเป็นความจำเป็นที่เราต้องการขึ้นค่าแรงในภาคการท่องเที่ยวเพื่อต้องการ ดึง และเป็นแรงจูงใจ ให้ ขณะนี้ซึ่งบุคลากรทางการท่องเที่ยวเนี่ยขาด เราก็ต้องการดึงบุคลากรในภาคส่วนอื่นๆเนี่ยเข้าสู่ภาคการท่องเที่ยว เมื่อมีค่าแรงเป็นแรงจูงใจ ผมก็มั่นใจนะครับว่า จาก บุคลากรที่ขาดอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้า แสนอัตรา เราน่าจะพัฒนา skill ตรงนั้น เมื่อมีค่าแรงที่จูงใจ ผมมั่นใจว่าพวกเราทำได้และพร้อมที่จะให้การสนับสนุน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอย่างเต็มที่ครับ
ในสิ่งที่ภาคธุรกิจบริการเนี่ยเราต้องมองอย่างนี้นะคะว่าภาคธุรกิจบริการเพื่อการท่องเที่ยวเนี่ยตอนนี้กลุ่มนักท่องเที่ยวจะไม่ใช่กลุ่มแค่เป็นนักท่องเที่ยวอย่างเดียวละเพราะฉะนั้นจะเป็นกลุ่มนักลงทุนพ่อค้าหรือทุกๆกลุ่มก็เดินทางมาเป็นผู้เยี่ยมเยือนก็คือนักท่องเที่ยวดังนั้นเนี่ยการเติมความรู้การเติมประสบการณ์การหาประสบการณ์หรือว่าองค์ความรู้ใหม่ๆเพื่อมาเสริมให้กับภาคธุรกิจบริการเนี่ยอันนี้จะเป็นการต่อยอดในแง่ของการยกระดับทางการท่องเที่ยวยกระดับประเทศด้วยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและภาคบริการนี่ก็ต้องขอขอบคุณเนี่ยนะคะสำหรับในส่วนของกระทรวงแรงงานและก็ความร่วมมือที่ดีของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยตอบโจทย์ทางประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่ถือว่าก็มีองค์ประกอบในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างครบถ้วนที่ต้องการความร่วมมือในการที่จะมายกระดับความรู้แล้วก็มีเรื่องอื่นๆที่สอดคล้องกับสถานการณ์การท่องเที่ยวในปัจจุบันค่ะ
ก็ก็คงมีหลายอย่างนะครับ ซึ่งพระท่านนายกท่านมุ่งมั่นที่จะเติมเต็มเลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทางด้าน เงินลงทุนทั้งหลายนะครับ อันที่สองก็อะไรที่เป็นปัจจัย นะครับ ที่จะต้องทำให้เกิดการเกื้อกูลในการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้ว ผมมั่นใจเลยนะครับว่าท่านนายกจะผลักดันให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อให้การท่องเที่ยวเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่พวกเราที่เป็นผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับ นะครับ ถ้าเราได้เปิดใจเร็วเรียน เพื่อให้ทางรัฐบาลได้รู้รับทราบ ผมก็คิดว่าจะได้แก้อย่างรวดเร็วนะครับ และจะทำให้แผนงานโครงการนั้นเดินไปด้วยกันด้วยความรวดเร็วอีกด้วยครับ